ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone ของเราวันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนเรือธงที่หลายคนรอคอยจากค่ายในตำนานอย่างโนเกียมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นก็คือ Nokia Magic Max 5G รุ่นปี 2026 ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในมือถือที่สร้างกระแสความฮือฮาได้ตั้งแต่วันเปิดตัว เพราะโนเกียกลับมาพร้อมการพัฒนาแบบก้าวกระโดดทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพ เริ่มจากการออกแบบภายนอก Nokia Magic Max 5G มาพร้อมบอดี้โลหะผสมกระจก Gorilla Glass Victus 3 ที่ทั้งหรูหราและทนทานความบางเพียง 7.9 มิลลิเมตรและน้ำหนักเบาเพียง 189 กรัมทำให้ถือใช้งานได้ถนัดมือด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 2K บวกและรองรับ Refresh Rate สูงสุดถึง 165 Hz สีสันคมชัดสดใสระดับ HDR 10 บวกเรียกได้ว่าดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนฟีดโซเชียลก็ไหลลื่นจนไม่อยากวาง ขุมพลังภายในถือว่าไม่ธรรมดาเพราะ Nokia Magic Max 5G ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 5 ตัวล่าสุดที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตรที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงานรองรับแรม LPDDR5X สูงสุด 18 GB และพื้นที่เก็บข้อมูล UFS 4.0 สูงสุด 1 TB การเล่นเกมกราฟิกหนักๆ อย่าง Genshin Impact หรือ PUBG Mobile สามารถปรับสุดได้แบบไม่กระตุกแถมระบบระบายความร้อน Vapor Chamber รุ่นใหม่ก็ช่วยควบคุมอุณหภูมิได้ดีมาก กล้องถ่ายภาพก็เป็นอีกจุดขายหลัก Nokia Magic Max 5G มาพร้อมกล้องหลัง 200MP เซนเซอร์ Samsung ISOCELL HP 9 ที่ให้รายละเอียดคมชัดแม้ครอปภาพก็ยังไม่แตก มาพร้อมเลนส์ Ultra Wide 50MP และ Telephoto 64MP ที่รองรับการซูม optical 5 เท่าและดิจิทัลสูงสุด 100 เท่าฟีเจอร์ AI Image Engine ช่วยประมวลผลภาพถ่ายกลางคืนให้ออกมาสว่างคมชัดแบบมืออาชีพ ส่วนกล้องหน้า 64MP ก็เหมาะสุดๆสำหรับสายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล เรื่องแบตเตอรี่ Nokia Magic Max 5G ให้มาแบบจุใจถึง 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 150W และชาร์จไร้สาย 80W ใช้งานต่อเนื่องได้เกิน 1 วันสบายวันสบาย แม้จะเล่นเกมดูหนังหรือสตรีมมิ่งหนักๆ แถมยังรองรับการชาร์จย้อนกลับแบบไร้สายสำหรับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ระบบปฏิบัติการเป็น Android 16 แบบ Pure Android ที่ไม่มีแอปขยับมากวนใจโนเกียสัญญาอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนาน 5 ปี และ patch ความปลอดภัยนานถึง 7 ปีทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ใช้จะได้ประสบการณ์ที่ปลอดภัยและทันสมัยตลอดอายุการใช้งาน สำหรับการเชื่อมต่อ Nokia Magic Max 5G รองรับเครือข่าย 5G คลื่นความถี่ครบครัน Wi-Fi 7 และ Bluetooth 6.2 รวมถึงพอร์ต USB-C 4.0 ที่ทั้งเร็วและเสถียรระบบเสียงก็จัดเต็มด้วยลำโพงสเตอริโอคู่ปรับจูนโดย Dolby Atmos ที่ให้มิติเสียงสมจริงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ราคาจำหน่ายเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 29,999 บาทสำหรับรุ่น 12 GB 256 GB ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและเทคโนโลยีที่ได้ และยังมีรุ่นท็อปสุด 18 GB 1 TB ที่ราคาประมาณ 9,999 บาทเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งคนที่อยากได้มือถือเรือธงสุดคุ้ม และคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนพรีเมียมเต็มรูปแบบ สรุปแล้ว Nokia Magic MAX 5G คือการกลับมาที่ทรงพลังของ Nokia ในปี 2026 สมาร์ทโฟนรุ่นนี้รวมเอาความสวยงาม ดีไซน์หรูหราประสิทธิภาพระดับเรือธงกล้องคุณภาพสูงแบตอึดสใจและการอัปเดตซอฟต์แวร์ระยะยาวเข้ามาไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งเกมเมอร์คนทำงานสายโปรดักชันหรือคนที่อยากได้มือถือเครื่องเดียวจบทุกการใช้งาน